ที่ไม่ได้พูดคุยกันเขายังรักคุณอยู่ไหม เขายังคิดถึงคุณอยู่ไหมเขายังเป็นห่วงคุณอยู่ไหมเป็นพลังงานโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ คนที่ไม่ได้พูดคุยกันเขายังรักคุณคิดถึงคุณบ้างไหม เป็นคลิปโดยรวมนะเป็นคลิปแรนดอมนะเขายังรักและเป็นห่วงคุณไหมคนที่ไม่ได้พูดคุยกัน เป็นคลิปแรนดอมนะ เขายังรักและคิดถึงคุณไหมจากการที่ไม่ได้พูดคุยกัน5 ใบนะ เขายังมีความรักความคิดถึงคุณไหม คนที่ไม่ได้พูดคุยกัน8ไม้เท้าเมษสิงห์ธนูเขาอยากสื่อสารติดต่อกับคุณนะคนคนนี้ที่ไม่ได้พูดคุยกันเขาอยากติดต่อหาคุณนะคนคนนี้ เขาอยากติดต่อหาคุณอย่างมากๆนะ3 ดาบ ที่ผ่านมา มีความเสียใจกันเกิดขึ้นใช่ไหม เมถุนตุลกุมธาตุลม มีความเสียใจมีความผิดหวังกันเกิดขึ้นจากการที่ไม่ได้พูดคุยกันคุณสองคนไม่มีการพูดคุยกันเกิดความเสียใจซึ่งกันและกัน3 ดาบเมถุนตุลกุมธาตุลม The World คนทางไกล คนนี้เป็นคนทางไกลนะ The World ทุกสิ่งทุกอย่าง The High Priestess คุณสวยคุณมีออร่า คุณเป็นคนที่สวยมากๆคุณมีออร่ามากๆ The High Priestess เขาคนนั้นเป็นคนมีอีโก้นะคนคนนี้ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมคนนี้มีอีโก้มากมายคนคนนี้ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม เวลานี้เขาคิดถึงคุณมากๆเวลานี้คนคนนี้คิดถึงคุณมากมาย จากการที่ไม่ได้พูดคุยกันนะเขาคิดถึงคุณมาก เขาอยากสื่อสารติดต่อหาคุณนะคนคนนี้เวลานี้ เขาคิดถึงคุณมากมาย เรามาขยายไพ่กันนะเขาคิดถึงคุณมากแค่ไหนเขายังรักคุณไหมคนที่ไม่ได้พูดคุยกันเขายังคิดถึงคุณไหมเขารักคุณไหม เรามาขยายไพ่กันนะ เขายังรักคุณไหม จากการที่เดินถลายกันไปเวลา ผ่านมาเนิ่นนาน6 ดาบเมถุนตุลกุม เขาจะมีการเดินทางนะ Nine of Pentacles คนคนนี้ยังคิดถึงคุณนะ คนคนนี้ยังคิดถึงคุณมากๆเลยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขานับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเคารพ เขาบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรามาขยายไพ่นะ เขารักคุณไหม ถึงแม้เขาเป็นคนมีอีโก้นะแต่เขาก็ยังรักคุณที่ผ่านมาคุณมีความขัดแย้งต่อกันใช่ไหม ที่ผ่านมาคุณมีความไม่เข้าใจกันนะจากการที่คุณ ไม่เข้าใจกันบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะ เขายังติดต่อหาคุณจริงๆคนคนนี้ เขายังคิดถึงคุณมากมายคนคนนี้เขายังคิดถึงคุณมากๆนะเขาจะเดินทางมาหาคุณนะคนคนนี้ คนที่นิ่งเงียบคนที่ไม่ได้พูดคุยกันเขายังรู้สึกดีกับคุณมากๆนะ เขาอยากติดต่อหาคุณนะเขาอยากสื่อสารติดต่อหาคุณอย่างมากมาย เขาจะเดินทางหาคุณนะคนคนนี้คนที่ไม่ได้พูดคุยกันเขายังรู้สึกดีกับคุณมากๆนะคนคนนี้